ผสมผสานกัน
เพราะน้ำยาลาวอยู่เหรอกินแล้วก็เย็นนะ
บ่ลงลง
ก็มีเจ้าซิมดิบบ่
ลงได้อยู่วะได้ดูไผ่อีอีทแบบนี้นะ
ได้
ลงได้อยู่วะลงเฟซลงเฟิร์สลงเฟซอยู่วะ
ลงได้อยู่รถ ยิ่งมากใช่ไหม เอาใจอันสักหน่อย
บ่บางทีเขาฟ้องร้องก่อนเพราะเขาไปท้ายเขา
ไม่ฟ้องเราก็ไม่เอา
ชื่อแบบ
เขา
พร้อมใจบอก
เพราะบางคนเขาบอกว่า
ทำ
เอ้า
อนุญาตเขาเขาจับ
น้ำทำน้ำยา
อันนี้จะทำ
เขา
ขนมจีน
น้ำยา
เขา
จ้า
ขนม
จับผิดกฎหมายกฎเมยเขา
เออ
เออบ้าน
หลายอย่าง
เอาเอาได้เฮา
เฮาก็เอิ้นหยัง
พวกมือนะบ่เคยตะกี้
นี่นะ เอาได้เฮาเนี่ยมันก็ไม่
บ่เคยตะกี้เออ
ไม่ฟ้องกันดี อ่า
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดอะไรเฮ็ดอย่างนี้นะ
เฮ็ดน้ำยาขนม
น้ำยา
อ๋อน้ำยาหนม
ค่ะยาลาวน้ำยาลาวค่ะ
ขนมจีน
ปลาทูบ่
น้ำยาลาว ปลาสบะจ้า
ปลาสบะ
ปลาสบะ
ปลาโอปลาโอบ่
ปลาโอปลาสบะ
น้ำยาลาว
จะไปเฮ็ดน้ำยาหนม
น้ำยาลาว
ทำน้ำยาขนมเส้น
เส้นนะ
ขนมปูนขนมเส้น
อ๋อ
ยาลาว จีนน้ำยาลาว ประมาณเดียวนี้เนาะ
โอ้ยอามีถุงมือครูใหญ่นะมามีใหญ่เด้อ
อืม
เอาถุงมือเขาซื้อมาแล้วก่อคุณไงนะที่ไหน
ครูใหญ่นะ
อันนี้กล้องนี่มันมันมัน
จะกิน ชนะบ่ได้แข่งบ่ได้บอลสีส้มนะเบิ่งจะหน่อยหนึงเอ๊ะชนะ <laughs> คือที่แค่คือแค่กับเด็กน้อย
ไปเว้นแล้วประมาณลงเฟซละ
เอากันกันรักกันหลัดจังดอน
มาเบอร์มาเบอร์มีแล้ว อีหยังอิตาลี
เอา
เจ็บก็เจ็บขา
เอาเราใหญ่พุ่งใหญ่ให้ขึ้นมานอนเฝ้านะมันมานอนเท่ๆไปเห็นอย่างคอยพูดเท่านะได้เห็นอย่างไรเราเป็นมวยเท่บอก
แกเฮ็ด แกเฮ็ดทางพระ
บอกยึดว่ามาจากใต้ภาคใต้นะ
นี่ก็ญาติกันนั่นแหละแล้วลูกของพี่สาวใหญ่
อืม แกได้เลยแกนักคำไปกรุงทุกกรุงเทพก็พาแกไปนี่แหละได้เหตุงานเหตุการณ์ แต่ผมไม่ได้เป็น
กรุงเทพเราไปนำเขาเนี่ย น้ำไม่ท่วมหรอน้ำท่วมไหมที่บ้าน
ไม่ท่วมค่ะ
ที่ไหนมันท่วม
อยู่บนเขา
อยู่พังอยู่
จัง
มันท่วมพ้นจาก
พังงา
บ้านอยู่บนเขา
อ๋ออยู่บนเขา
พ้นจากบ้านหนูไป
ตรงเขาไอ้คน คนหนึ่งสร้างบ้านเป็นสองล้านนั่นพังครึ่งกลางเลยนะแต่ที่ตูนเนาะ
มาเจออากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่เนาะ
มีสารเยอะเลยมีหลายครั้งมันไม่ใช่ของเรา
ขายแล้วก็ส่งให้นักคำแล้วทีนี้ก็ถึงพี่
ใช่
อย่าเฮ็ดอย่างยุเนี่ยบ่ไม่ได้แก้หุ่งมือหรอก เอาเนี่ยแล้วเบอร์อันส้มปะน้อยว่าซาน
มาได้ไลฟ์สด
งานคนหลาย
ให้ให้คลิปที่ซื้อบอสอัดคลิปไม่ได้ซื้อที่จะลง
ไล่สดบ่ไล่สด
บอสบอได้สดบ่เคยแม่นี่บ่เคยดังนี่หรอกดังนี่เห็นบางไลฟ์สดเก่ง
บ่ แม่เจียวบ้านได้ไปไหนมึงไปเอา
มื่อนี้ฉันไม่ว่าง
ที่เล่นเอาเลยได้เอารถมาไปยังวะ เอารถกูเนี่ย
อันนี้อัดคลิปไว้แล้วก็จะเป็นใส่ภูใส่เพ
เอาบ้านไปยังเด้อมาอยู่บ้านไปอยู่แล้วมันก็มีหลายหรอก
ไปไม่ ที่ตำปลาหู ปลาหูใส่นี่มันงอดีเนาะมันเดี๋ยวมันงอดีกว่า
เราอยู่บ้านอยู่บ้านมันมี.